เรื่องสิ้นทางเลือกเหลือทางแลก ตอนที่หนึ่ง โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
เรามาพูดกัน ก่อนฟ้าสางของวันใหม่ เวลาของเราได้ล่วงเลยมาตีห้า เก้านาทีตีห้าสิบนาที อยากจะบอกอันหนึ่งซ้ำซาก เราได้พูดกันอยู่บ่อยๆ การสวดมนต์ หลังสมาธิ หลังจากการเจริญสมาธิมาตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองมาจนจะสว่าง ตอนช่วงที่เราสวดมนต์นี่ เราอย่าทำให้สมาธิของเราสูญหาย อย่าทำให้สติของเราได้หายไป ธรรมดาเมื่อเราเจริญสมาธิภาวนามามาก จิตใจควรจะได้ อบร่ำอยู่ด้วยสมาธิ ให้มันเกิดความอ่อนโยนกล่อมเกลา เปล่งเสียงออกมาอย่างไพเราะนุ่มนวล ไม่ห้วนไม่แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่รีบร้อน เวลาสวดมนต์แล้วเหมือนกับไม่มีสมาธิเหมือนกับไม่มีสติ ให้อ่านหนังสือก็หลง เวลาขึ้นเวลาลงก็ไม่ได้ไม่ได้กล่อม ความจริงการสวดมนต์นี้มันเป็นเพลง บทเพลงที่โลกทั้งหลายเขาร้องร่ำคร่ำครวญกันอยู่ในโลกเนี่ย ครั้งแรกมันเป็นบทเพลงปราโมทย์ของผู้ที่เอิบอิ่มด้วยปีติด้วยปราโมทย์ เป็นเสียงเพลงจากนักบวชบทสวดสาธยายเป็นสโลกแห่งธรรม เมื่อท่านได้เจริญสมาธิภาวนาเอิบอิ่มอยู่ในธรรม ปราโมทย์ชุ่มชื่นอยู่ในจิตใจ ท่านก็ขับบทเพลงแห่งปราโมทย์นั้นออกมา จึงเป็นซุ้มเสียงที่ไพเราะมาก ไม่รีบร้อนไม่ห้วน ไม่แข็งกระด้าง นุ่มนวลผู้ใดได้ฟังแล้วก็สงบแม้แต่ได้ยินเสียงของท่านผู้สงบ ยิ่งที่พวกเราสวดมาเมื่อกี้มีแต่บท พระธรรมที่เข้มข้น อย่าง ธรรมปะหังสนะสมาทปนะทิวจนะปะถัง แปลว่าบท พุทธพจน์ที่พระศาสดาได้กล่าว ให้พวกเราเกิดความแกล้วกล้า พร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตามอย่างไม่ท้อถอย สมาทปนะ สัมปหังสนะสมาทปนะ แปลว่าให้ถึงความแกล้วกล้าให้ถึงความร่าเริงให้ถึงความถือเอาได้สมาทานเอาได้ ฟังดูสิที่เราสวดมา ครั้งแรกท่านจะปรารภถึงธรรม ธรรมนี้เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เปรียบประหนึ่งของที่คว่ำให้หงายขึ้น ว่ามันมีอะไรอยู่ที่มันคว่ำไว้เนี่ย อุตโนวิวโต เปรียบเหมือนของ ที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้น เปรียบเสมือนสิ่งที่ถูกปกปิดไว้ เปิดออกให้เห็น ไม่มีอะไรปดปกปิดไม่มีอะไรอำพราง ชินทปิโรติโก ส่วนที่มันไม่ดีไม่งามส่วนที่ขี้ริ้วขี้เร พระองค์ก็เฉือนทิ้งแล้วตัดทิ้งแล้วเอาแต่เนื้อเนื้อเอาแต่แก่นแต่สารปกาสิโตประกาศก้องแล้วไม่ปิดบังอำพราง สวดไปคิดไปบ่แม่นเว้าอยู่ว่าว่าแพงฟ้าวเว้าให้มันแล้ว จ้ามันเจ้าของเว้าหยังบาด บนนี้แหละมันเสียหาย เสียดายความเว้าที่มีคุณมีค่าของพระพุทธเจ้าเอามาเว้าใส่ปากเข้าแทนเพิ่นซื่อๆเว้าแล้วคือ อุตโน เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจ ของปิดที่เปิดแล้วดุจของความที่ง่ายแล้วแล้วก็ว่าของเราไปคิดไปพิจารณาไปอุตโนวิวโต ปกาสิโตชินทปิโรติโก นี่เรากำลังพูดถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด ท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายทำอันเรากล่าวดีแล้ว เหมือนของคว่ำ เราหงายขึ้นแล้วเหมือนของปิดอยู่เราเปิดขึ้นแล้วเปิดให้แล้ว เหมือนสิ่งที่มีของเจือปนที่เป็นขี้ริ้วขี้เลและสิ่งที่ดีที่งามแต่เราได้เชือดเฉือน บอกภาษาภาคอีสานเขาว่าลือพิมพ์เบิ้ลแล้วอันยกย่วยมันนั่น อันว่าเป็นตะแตกมันนั่น เอาทิมเบิ้ล เอาแต่ของดีๆจงไปให้กินแซ่บๆหลังจากนั้นก็บอกว่าประกาศสิโตประกาศกล้องแล้ว ทีนี้ก็หันมาปรารภตัวเราอลังเอวะสมควรแท้แล้วหนอสมควรแท้ทีเดียว ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาออกบวชแล้วจากเรือนอย่างพวกเราทั้งหลาย ควรจะปรารภความเพียร ให้เข้าถึง ธรรมที่ท่านประกาศนั้น ธรรมที่ยังไม่บรรลุให้มันบรรลุให้เข้าถึงที่ยังไม่เข้าถึงให้เห็นแจ้งกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่แจ้งยังคลุมเครืออยู่ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านก็พูดต่อไปว่าผู้เป็นอยู่ด้วยความขี้เกียจขี้ค้านอยู่เป็นทุกข์ อยู่เป็นทุกข์ในวัฏสงสารเนี่ย แล้วก็ยัง จมอยู่ในกองแห่งความชั่วแห่งอกุศลธรรมแห่งบาปกรรมอันลามก กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตตัณหาอุปาทานต่างๆเต็มอยู่ในจิตในใจเขาเพราะเขาขี้เกียจขี้ค้านเขาไม่ประพฤติปฏิบัติตาม บวช ห้าสิบปีขี้ค้านบ่ทำความเพียร กินข้าวที่บ้านจนขี้เต็มฐาน พอภาษาบ้านเฮา แน่ ตู่ทั้งมวลบ่ มันก็แม่นความข่อยนี่ได้แล้ว วิปัสสนาญาณสมถกรรมฐานบ่เกิดบ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำบ่เคยนั่งสมาธิจักเทื่อบ่เคยเดินจงกรมจักจับ จังสิ เพิ่นจึงว่ากุสีโต ทุกขังพันเตกุสีโตวิหารติ บุคคลผู้อยู่ด้วยความขี้เกียจขี้คร้านย่อมอยู่เป็นทุกข์ โวกินโน อกุสเล ธัมเม อยู่เกลื่อนกลนปะปน หล่อหลอมอยู่กับ บาปอกุศลธรรมอันลามก ประโยชน์อันใหญ่หลวงในศาสนาที่ตนเองได้บวช ก็ทำลายสิ้น มหันตันจะสถัตถังปริหาเปติ ยังประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อม สิ้นไป ประโยชน์ที่ตนได้เกิดมากว่าจะได้เป็นมนุษย์ผ่านพ้นความเกิดเป็นสัตว์ผ่านพ้นความเกิดเป็นเปรตอสุรกายผ่านพ้นนรก หลุดลงมาจากพรหมโลกจากเทวดาได้มาเกิดในโลกมนุษย์ได้พบศาสนาพระพุทธเจ้า ตาไม่บอดหูไม่หนวกยังได้บวชในศาสนาประโยชน์กองอยู่เฉพาะหน้าอันใหญ่หลวง บ่เอา เฮ็ดทิมซ้ำ เฮาต้องคิดบังคักไหน คือเว้าให้ฟังเมื่อก่อน เอาแต่เพียงสัตว์ที่เกิดในน้ำนี่ก็ มากกว่าคนเป็นหมื่นๆเท่า จับปลาในทะเลน่ะมานับร่วมกัน เบิดนั่น กับคนในโลกนี่มันสิหลายกว่ากันจักเท่า เยเตสตาอุทกสมิงชียันติมียันติชายันติ ย่อมมีเหล่าสัตว์ที่เกิดในน้ำแก่ในน้ำตายในน้ำที่แท้สัตว์เหล่านั้นก็คือคนพาลคนโง่นี่เองเกิดมาแล้วทำลายประโยชน์ตนด้วยการทำบาป ทุจริตกายวาจาใจ ก็คนนี่ไปเกิดเป็นสัตว์หมู่นั้นคนบาป ไล่มาสัตว์โคกสัตว์บนบกบาด ลองเอาสัตว์บกมานับมดสักฝูงหนึ่ง เอามดมานับในประเทศไทยจะมากกว่าตัวคนในโลก เอาโตโตโต ตะกแตนแมงมันขี้ไก่เดือน สัตว์เหล่านี้มีปริมาณมากกว่ามนุษย์ หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นเท่าที่แท้มันก็คือคนพระพุทธเจ้าอะ นี่ แมวหน่อยเสือหน่อยที่แลน้ำก้นผมมาหยาบๆมันก็คนคือกันเนี่ยนี่บุญมันหลายที่นี่ได้มามาอยู่น้ำเฮาเนี่ย ผมว่ามันจะบ่มาหอดปานนี่ ไล่เมื่อกับบ่เมื่อมาจากกุฏิมานี่ แลหยาบๆมานี่ได้ทั้งเสือทั้งแมวนี่ อันนี้ก็คือคน เมื่อเราได้ทำบุญแล้วสมควรแล้วกรรมเบาบางแล้วจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์อัคคังฐานังมนุษย์เสสุมัคคังสตตวิสุทธิยา ฐานะอันประเสริฐเลิศที่สุดคือการได้เกิดเป็นมนุษย์ ที่จะสามารถ ชำระความเป็นสัตว์นี้ให้สู่ความบริสุทธิ์ตราบใดยังเป็นคนเป็นเทวดาเป็นผีสางคางลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เอิ้นว่าสัตว์เบิดหอดพรหม เป็นพระอรหันต์จึงเศร้าเป็นสัตว์แท้เฮานั้น แต่ว่าประโยชน์อันใหญ่หลวงที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ตาไม่บอดหูไม่หนวกพบพระพุทธศาสนา แล้วยังได้บวช บวชแล้วทิมประโยชน์บัดนี้ เพิ่นจึงบอกว่า มหันตัญจะสะทัดถังปริหาเปติ ทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อม ผู้ได้บวชนั่น บวชแล้วบ่ได้ปฏิบัติธรรมบวชแล้วขี้ข้าน เฮ็ดไปตัวที่ตัวแดน ผีเพศนักบวชนักบวชตกนรกนี่หลาย เพิ่นว่าบ่แม่นเราเหลือกเออเฮ้อเลยดีเราได้แท้เฮานี่ ผ้าเหลืองๆนั่นกองไว้เป็นภูเขา เฮาบ่มีฤทธิ์มีเดชได้เห็น มีเรื่องสนุกทุกวันในสมัยพุทธกาล พระโมคคัลลานะวันไหนพระโมคคัลลานะเดินมาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาจากภูจากผาจากป่าจากเขามาจากที่เล่น บางทีตอนเช้าท่านออกไปบิณฑบาต กลับมามากราบพระพุทธเจ้า พระหนุ่มเณรน้อยทั้งหลายนี่หุ่มพึกใส่รถ ขันเห็นพระโมคคัลลานะมานั่ง เฝ้าพระพุทธเจ้าโตโตโตนี่พระทั้งหลายยองมาโลด หนึ่งสองสามสี่ห้าหุ่มซับลาบโลด ได้ฟังแนวดีๆแนวแปลกประหลาด อยู่ในลักษณะสูตร วันหนึ่งพระโมคคัลลานะ เดินมาบิณฑบาตมาจากภูเขาคิชกูฏ เดินลงมา คือเฮาจะไปบิณฑบาตบ้านหนองบัวสิมนี่ มากะมูองค์หนึ่งชื่อว่าพระลักขณะ จึงได้ชื่อสูตรนี้ว่าลักขณะสูตร ย่างลงมาจากภูเขาคือเฮาย่างลงมาเทิงภูนี่ โมคคัลลานะแงนหน้าขึ้นเทิงฟ้า แงนแล้วเลี้ยวไปน้ำเลยคือเลี้ยวเบิ่งนกเบิ่งกาบินเทิงฟ้านี่ เพิ่นน่ะย่างบ่เบิ่งพอตำบาดนี่ ตำอึบหลด เฮ้ยอย่าพาตำกันแม่ให้เบิ่งอันนี้แน่ว่าซั่นเลี้ยวเบิ่ง พระลักขณะท่านก็มองตามท่านดูอะไร ท่านโมคคัลลานะผู้เจริญเหมือนท่านจะเห็นเป็นตนเป็นตัว ผู้หนึ่งผัดมีฤทธิ์มีเดชมีตาทิพย์หูทิพย์ ผู้หนึ่งบ่มีหยังบัดนี้คือเฮานี่ เจ้าเบิ่งหยังคือจังสิเห็นเป็นตนเป็นโตแท้ว่าซั่นอย่าปากเพิ่นว่า ให้ไปฮอดพระพุทธเจ้าก่อนจังสิเว้าเพิ่นฟัง คันเว้าให้ฟังเดี๋ยวนี้ เจ้าสิว่าข่อยเป็นผีบ้าหั่นว่าซั่น เพิ่นนี่ก็จื้อไว้ พอไปบิณฑบาตด้วยกันเสร็จ กลับมา แต่กี้อยู่ในป่าในบิณฑบาตในบ้านในหยังใดฉันได้บ่ได้เหมาะสมกับฉันไต่เงาไม้เงาไหลวัดมันบ่ทันมีหลาย พอฉันเสร็จ ก็ไปกราบพระพุทธเจ้า จะขึ้นภูเขาต่อ พอกราบเสร็จ พระลักษณะเล่าบ่ลืมได้เราทวง ท่านโมคคัลลานะผู้เจริญไหนท่านบอกว่า จะบอกผมคำถามที่ผมถามบนภูเขาว่าท่านเห็นอะไร โอ้ท่านยังไม่ลืมหรือ ว่าแล้วพระโมคคัลลานะก็พูด กับพระพุทธเจ้าว่าพันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญอภูตังพันเตอัจฉริยังพันเตน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีไม่เคยพบไม่เคยเห็น ตอนผมลงมาจากภูเขานี้ ผมเห็น ตัวกระพัน เป็นโครงกระดูกลอยมาในเวหาสมีผ้าเหลือง พันคอพันเอวไฟลุกท่วม ทั้งหัวนกตัวมีปากแหลมๆเป็นฝูงๆบินจิกบินตอด ได้ยินว่าโครงกระดูกนั้นร้องห่มร้องไห้ครวญครางอย่างเจ็บปวดทรมานนั่นเป็นอะไร ไม่เคยเห็น ผ้าเหลืองฟันพันคอไฟลุก ใหม่ ห้องตายโอยโอยไป โครงกระดูกห้อง ยังว่าพ่ออีกบ้านนี้ นกแล้วตัวยังไงปาก เงาๆนะบินตอมเป็นหมูตอดทั้งหัวฝน พระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าสาธุ สาวกของเรามีอานุภาพจริงหนอมีฤทธิ์จริงหนอ โมคคัลลานะเธอจงเป็นพยานแก่เรา แม้เราเองก็จะเป็นพยานแก่เธอ เราได้เห็นมานานแล้ว ที่แท้ภาพที่เธอเห็นนั้นก็คือภาพของนักบวชเลวทราม ในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ บวชมาแล้ว อาศัยอยู่อาศัยกินจากชาวบ้านไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติธรรม ไม่ประพฤติตามธรรมวินัยหลอกลวงเขากินเลี้ยงชีพ ทำ ทุจริตนานาประการ ในสมณเพศของเธอ เธอไม่เคยคำนึงถึงศีลสมาธิปัญญาเธอบวชนานล่วงการผ่านวัยเป็นพระเถระ เป็นหัวหน้าในการก้าวล่วง เป็นผู้ละทิ้ง ในการคบเสพสถานที่สงัดวิเวก ไม่ภาคเพียรพยายามในการอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาเธอเป็นหัวหน้าทำความชั่วแก่อนุชนรุ่นหลัง เมื่อเธอตายไปแล้วเธอตกนรกหมกไหม ชั่วพุทธันดรนั้น บัดนี้กรรมนั้นเบาบางพ้นจากนรกเศษบาปเศษกรรม ที่เธอได้กระทำไว้ ก็มาทำให้เธอเป็นเปรตลอยอยู่ในเวหาสไฟลุกท่วมอยู่อย่างนั้น ผ้าเหลืองพันคออยู่อย่างนั้น เศษบาปกรรมนั้นเนี่ยเป็นนกเป็นเหยี่ยวเป็นกาวิ่งบินตามไล่จิกไล่ตอดอยู่ นั่น พระพุทธเจ้าก็เลยสรุปว่า โมฆะบุรุษ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกผ่านพ้นวัฏสงสารเบื้องต่ำจากเปรตอสุรกาย นรกสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์แล้ว ยังเป็นบุญเป็นโชคที่ได้พบศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะผู้ชนะมาร เขายังได้บวชในธรรมวินัยอันพระองค์กล่าวดีแล้ว แต่เขาไม่ได้ประพฤติไม่ได้ปฏิบัติตาม มันจึงเป็นเช่นนั้น เธอทั้งหลายพึงสำเนียกพึงสังวรระวังไว้ จงกระทำความเพียรให้เข้าถึงสิ่งที่ยังไม่เข้าถึงให้บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุให้เห็นแจ้งธรรมที่ยังไม่เห็นแจ้ง การเป็นอยู่อย่างเป็นผู้ขี้เกียจขี้ค้านนั้นย่อมเป็นทุกข์ยาวนานในวัฏสงสาร มีหนำซ้ำยังทำลายประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อมไป หลังจากนั้นท่านก็ยกย่อง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุข เนี่ยอย่างพวกเราปรารภความเพียรตื่นมาตีหนึ่งตีสองก็ปรารภขี้เกียจก็ยาหัวมันคำว่าปรารภนี่ ปรารภ มันสิขี้ข้านอยู่กับยาเฮาหักปรารภ เฮ็ดถึงมันคึดฮอดมันอยู่เรื่อยผ้ามันเฮ็ด มันสิทุกข์กับยาดอกทุกข์ซ้ำนี่ เราไม่มีทางเลือกเราก็เลยแลก ฟังให้ดีนะเลือกบ่ได้ก็เลยแลกเอา คันสิเลือกเอาสำบายมันมันบ่ได้มันสำบายสิไปทุกข์ไปหนาในวัฏสงสาร ก็เลยแลก เอาความทุกข์ในขณะนี้แหละมาแลกแลกเอาความสุขอันจะเกิดมีหลังจากความทุกข์ที่เราแผดเผาด้วยความเพียรในสิ้นไป เดี๋ยวนี้เขากำลังแลก เอาความสุขเล็กๆน้อยๆของโลกของกามที่ นั่งตามใจนอนตามใจกินตามใจสะดวกสบายตามใจ บ่เอาตามใจเอามาแลก มาทำความเพียรทุกข์เพราะการกระทำความภาคเพียร เหมือนคนไข้ เอาความทุกข์ จากการบริโภคยาขมๆ เพื่อจะมาแลกเอาความทุกข์อันเกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยให้มันสูญสิ้นไป บัณฑิต พึงข่มจิตข่มใจเสพอริยธรรม เหมือนคนไข้ข่มใจกินยาขม แต่กี้บ่ได้ฉีดยา มันบ่ทันมียาเสกให้มันคู่มือนี่เพิ่นสิว่าใหม่อยู่เดี๋ยวนี้ ข่มใจฉีดยาให้มันเจ็บกระโพก เพื่อให้มันเศร้าไข้ แม่นบอกพ่อใหญ่สัง มันมีแห้งอยู่บ่ฉีดกระโพกเจ้านั้น แน่ เฮาหากบ่มีทางเลือกเฮาก็เลยแลก ไม่มีทางเลือกอื่นใดที่จะให้โรคาพยาธินี่มันหายไป โรคภัยไข้เจ็บมันหายไปอยู่ยังไงมันก็เลือกไม่ได้มันไม่หาย ต้องแลกด้วยเข็มฉีดยาปวดก็เอา นั่นเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ได้เข้ามาแลก ความเพียรอันปารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อปารภไปปารภไปเนี่ยจิตเข้าถึงธรรม สันตังปณีตังธัมมังธรรมอันสงบธรรมอันปานีต หลังจากนั้นธรรมที่สงบปานีตที่เราเข้าถึงเนี่ยมันจะนำไปสู่ความสุข ความสุขอันปราศจาก กามความสุขอันปราศจากอามิตรเป็นความสุขที่สามารถ ไขว่คว้าเรียกหาได้ทุกเมื่อมีอยู่ในจิตในใจ เลยจากนี้ยังมีความสุขอันเกิดจากความเห็นแจ้งเป็นความสุขเหนือสุขอันเกิดจากความสงบเยือกเย็นนั่นอีก ก่อนที่จะถึงจุดนั้นต้องแลกกันไปเรื่อยๆ เลือกไม่ได้ต้องแลก เจอไว้ด้า เลือกบ่ได้แลก อ้าวจังใดจังใดก็บ่ได้แหละแลกกันเลยเฮาเป็นจังใดก็เป็นกัน พอภาษานักมวยเขาว่าแลกหมัดกัน มึงตีมากูตีไป กิเลสทรมานเฮามาเฮาก็ทรมานกิเลสไป สมน้ำหน้ามึงกิเลสเอ้ยไปซั่น จะเป็นมึงเฮ็ดกับกูคักนอไปซั่นตะกี้ไปซั่น แม่นบ่พ่อสั่ง แม่นไผละพาเจ้าไปสูบซ่าโกโกกตะกี้ กิเลสกิเลสฮู้จักบ่ มันทรมานเป่าบั้งจนตาสวดตาดูนเพิ่นดูด หมู่เขาจนตายเบิดเขาบ่แลก รุ่นเดียวกัน บาดนี้เฮาบ่พามันเอายาก็บ่พามันสูบ ปารภความเพียรมีความเพียรอันปารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุขณภิกขเวหีเนนะอัคคสปฏิโหติ ภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำเร็วๆย่อมมีไม่ได้เลย แต่เฮาปฏิหวังเอาง่ายๆบาดนี่เคยสำบายโพด นั่งทำความเพียรก้นบ่ทันอุ่นสมควรแก่เวลาแล้วเพิ่นว่าตัว เห็นเพิ่นพากันไปจัดงานปริวอกปริวาส เอิ้นคนมาหลายๆไปทำความเพียรโอ้ยอยากหักใส่กรรมฐานเด้ นิมนต์ Arjarnh Sompop ไปเทศ ไปโพ้นเพิ่นตื่นตีสี่ตีห้าพุ่น ตีละครั้งเม่งเม่งเม่งมารวมกันสวดมนต์เปล่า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 ขึ้น สวดมนต์จบเทศให้กันฟังจังหน่อยฟ้าแจ้งมาเนี่ยก็เอิ้นหาข้าวต้มท่าน สวดมนต์จบนั่งสมาธิ นั่งสมาธิมันก็ เอิ้นเอาตัว แปลงเอาปานสมปะบั่ม โอกาสะโอกาสะณโอกาสนี้เพิ่นว่าเพิ่นเว้านำกันโคบโคบ ข้าพเจ้าจะสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานมีพระได้กรรมฐานก็ได้เพิ่นเอิ้นกัน โดยจะตั้งสติไว้ในลมหายใจเข้าหายใจออกมันว่าสิบหนหรือร้อยหนร้อยหนหรือพันหน ขอให้ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในคันธสันดานของข้าพเจ้าณโอกาสบัดนี้เถิดสนั่งปั๊บ สิท่านก้นอุ่นใส่หัน สมควรแก่เวลาแล้วเพิ่นว่า เหตุเพราะเอเงะนี่บ่มันสิ เข้าถึงธรรมเพิ่น เพิ่นยังว่าหินะ ภิกขเวหีเนนะอคัสสะปฏิโหติ ภิกษุทั้งหลายการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการทำเร็วๆทำเพราะเอาเหาะเอแงะนี่ ย่อมมีไม่ได้เลยเพิ่นว่า แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศย่อมมีได้เลย คันเฮ็ดอยู่จังซี่ ตื่นแต่ตีหนึ่งตีสองอยู่จังซี่ ยังมือแรงแดดพาดปลายไม้ได้ห่มเอากันหล่นจังซี่ กินข้าวก็ตามมีตามเกิดมือเลยเทือจังซี่ นี่เพิ่นเอิ้นว่าอาปันนกะปฏิปทาอปันนกะปฏิปทาแปลว่าการปฏิบัติที่ไม่ผิด ที่แน่นอน มีหยังสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกกายใจดังลีน บ่ตามใจมัน ไม่หลงไปตามเสียงตามรูปตามกลิ่นตามรสตามสัมผัสตามอารมณ์รับรู้รับทราบแล้วก็รักษาใจต่อไป โภชเนมตัญญุตารู้จักประมาณในการบริโภคมตัญญุตาได้ รู้จักประมาณในการบริโภค โมเมนมตัญญุตุงเอาพุ่งเป็นประมาณ ฟาดเข้าไปใส่บือบานนอนกลนธาตุมันเนี่ย ก็เอาให้มันพอดี หลังจากนั้นชาคริยานุโยค ประกอบความเป็นผู้ตื่นหูเมื่อตื่นคือเฮาเฮ็ดเนี่ย คันเฮ็ดจังซี่ เพิ่นว่าอปูจะ จันทตายะสมาปันโน ถึงพร้อมด้วยองคุณแห่งคุณธรรมของผู้ไม่เป็นไข่เน่าเพิ่นว่า ไข่เน่า จื่อไว้ดีๆภาษาบาลีปูจันนี่ ปูจันเนี่ยแปลว่าไข่เน่านี่นั่งอยู่นี่ แต่ว่าปูจันภาษาบาลีได้ ว่าเป็นปูจันภาษาไทย ปูจันภาษาบาลี ปูจันทตายะแปลว่าไข่เน่าเพิ่นว่า อะปู จันตะ ตายะสมาปโนถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้ไม่เป็นไข่เน่าเพิ่นว่า คันมีธรรมที่กล่าวมานี่ ตื่นเด็กลุกเช้ากระทำความเพียรเฝ้าเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของหูจักประมาณในการบริโภค สำรวมอินทรีย์ ตาหูกายใจดังลิ้นหูเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์เบิ่งมัน บ่ไปน้ำมัน ทำความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว มีศีลสำรวมกันอยู่จังไง หลังจากนั้น มันสิเกิดขึ้นดอก คุณธรรมที่กระทำตามมาคือฌานทั้งสี่นะ เมื่อมีธรรมหมู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นคุณธรรมอันเปรียบเสมือนไข่ไม่เน่า สิออกลูกขันแม่นไก่ ขันได้ฟักไข่ซึ่งมันบ่เน่าเนี่ยฟักบ่ยาบ่เศร้ามันอุ่นพ่อแล้วมันก็ออกลูก อย่าสิเป็นไข่เน่า ส่วนมากเป็นไข่เน่าคือว่าน่ะดังไปแล้วก็ตายเพราะว่ามันเน่า มันบ่สมบูรณ์มันมีแนวให้เน่า มีสมาธิบ่มีศีลเฮ็ดให้เน่า สมาธินี่ถ้าขาดศีล <coughs> รองรับคุ้มครองเอาไว้เนี่ยสิเป็นไข่เน่า จุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล จุลศีลสุมุนีเพิ่นเอิ้นว่านิพเพทภาคิยศีล สื่อมันก็มวนได้ คือสื่อวัดเท่านั่นแหละนิพเพทภาลาราม ภาษาบาลีเพิ่นเอิ้นว่านิพเพทภาคิยศีล ศีลอันเป็นส่วนฝักฝ่ายให้ชำระกิเลส ศีลสุมุนีเพิ่นจัดเป็นสี่หมวด จัดเป็นสี่หมวด หมวดสุดท้ายเอิ้นว่านิพเพทภาคิยศีล สมอื่นหนึ่งถีติศีลวิเศษศีล ถีติภาคิยศีลวิเศษภาคิยศีล ศีลพอตั้งได้ซื่อๆพอตั้งมั่นไว้ซื่อๆนี่ ศีลพอให้วิเศษให้หมู่ได้ยกย่อง อันนั้นบ่เอาเพิ่นว่า ศีลของอริยสาวกนั้นเป็นนิพเพทภาคิยศีล ศีลที่มีส่วนให้ชำแรกทะลุทะลวงกิเลส ไม่อย่างไรศีลซุ่มนั้น ศีลซุ่มนั้นมีอยู่สามจุลศีลศีลน้อยศีลห้าเนี่ย มัชฌิมศีลศีลกลางคือขยายจากศีลห้าออกไปอีกยี่สิบกว่าออกลูกศีลห้าออกลูก มหาศีล ขยายขมวดปมอันน้อยกับอันใหญ่นี่ไปร่วมกันอีก ได้สี่สิบกว่า ศีลซุ่มนี่สิเว้นค่ะเป็นพระเว้นจากการตั้งแต่หดน้ำมนต์ไป หดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสัตว์แก่โปยไส้เป็นหมอดูหมอเดาหมอทำนายลักษณะหมอยา หมอทำกันลูกศรหมอเห็ดมากระตุ้ดมหาอุดยุดปืนใหญ่กันปืนผานาไม้หมอทำเสน่ห์ยาแฝด บ่มีเลยถ้าศีลมุนีคุ้มครองแล้วเนี่ยพระซุ่มดังๆเพิ่นสิไปเฮ็ดได้บ่เฮ็ดเหรียญขอเหยาะแค่แยะนั่น มันเฮ็ดบ่ได้ คันบ่มีศีลมุนีอำนาจจิตอันเกิดจากสมาธิ มันสิเอาไปเฮ็ดซุ่มนั่นแล้วก็ไข่เน่าบาดนี่ เห็นบ่นั่นหลวงปู่เทศแล้วบ่ให้เฮ็ดเลยนั่นไข่แล้วบ่เน่านั่น คือคือผู้ใดบ่บ่เฮ็ดฟุ่มนั่นไข่บ่เน่า เพราะศีลมันห้องเอาไว้ องคุณแห่งผู้ไม่เป็นไข่เน่า แท้เฮาก็อย่าพากันเป็นไข่เน่า ถ้าไข่มันไม่เน่าแม่ไก่ย่อมฟักย่อมกกย่อมทับด้วยดีเมื่อความอบอุ่นเพียงพอลูกของมันเจริญเติบโตแก่กล้าในกระเปาะฟอง มันก็จะเอาจะงอยปากเอาเล็บจิก กระเปาะฟองชำแรกกระเปาะฟองออกมา จิตเฮานี่อยู่ข้างในนี่ คือกันกับไก่น้อยอยู่ในไข่นี่เฮากำลังนั่งฟักมันนี่มาฟักไข่นี่ บ่ต้องนบต้องไหว้บ่ต้องอ้อนวอนพระพุทธเจ้าว่า แม่ไก่มันจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตามถ้าไข่มันไม่เน่าแม่มันฟักอยู่อย่างนั้นมันจะออก ภิกษุก็เหมือนกันเธอจะปรารถนาเธอจะอ้อนวอนหรือไม่อ้อนวอนเธอจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม เมื่อเธอสมบูรณ์ด้วยจารณะ สิบห้าอันเป็นองคุณของผู้ไม่เป็นไข่เน่าเพิ่นว่า มีศีลสำรวมปาติโมกข์ มีศีลอินทรีย์สังวรสำรวมในอินทรีย์รู้จักประมาณในการ